สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอุ๊บชื่นชมเบิร์ดแฟนแตงโมการเสียชีวิตของแตงโมทำเอาเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิงต่างออกมาแสดงความไว้อาลัยกับการจากไปครั้งนี้ของสาวแตงโมกันอย่างล้นหลามรวมไปถึงแฟนหนุ่มของสาวแตงโมอย่างเบิร์ดที่เก็บตัวเงียบไม่ออกรายการทีวีหรือแม้แต่ให้สัมภาษณ์สื่อถึงการจากไปของแฟนสาวซึ่งเรื่องนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตและคนในวงการหลายคนต่างก็ออกมาแสดงความชื่นชมหนุ่มเบิร์ดกันเป็นจำนวนมากเพราะที่ผ่านมาเบิร์ดนั้นไม่เคยออกมาหาผลประโยชน์กับการจากไปของสาวแตงโมเลยและขอใช้ชีวิตปกติไม่ขอรับงานในวงการอีกด้วยล่าสุดอุ๊บ วิริยะได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับแตงโมและเบิร์ดพร้อมลงแคปชั่นว่า แฮชแท็กคุณเชื่อไหมผู้ชายดีๆยังมีอยู่บนโลกใบนี้ แฮชแท็กเขาบอกคนที่รักแตงโมว่าเขาไม่เคยคิดสั้นฆ่าตัวตาย แฮชแท็กเขาปฏิเสธเงิน ห้าหมื่น บาทให้ไปออกรายการ แฮชแท็กเขาไม่หิวเงินและหิวแสงสิ่งที่คุณเบิร์ดได้ขอจากคุณแม่แตงโมนอกจากแฮชแท็กบ๊วยแมวของแตงโมแล้วคุณแม่แตงโมให้สัมภาษณ์ว่าสิ่งที่เขาขอคือรูปน้องโมที่เขาชอบรูปภาพที่เขาชอบและหมอนที่เขานอนกับน้องโมหมอนข้างตุ๊กตาสิ่งที่เขาใช้ร่วมกันเขาขอไปคุณเบิร์ตเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่แตงโมเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทานอาหารมักจะชอบป้อนข้าวให้แตงโมทานอยู่บ่อยๆไปจนถึงการจัดเก็บที่นอนและเบิร์ตให้สัญญากับคุณแม่ด้วยว่าจะรักและดูแลแตงโมไปนานๆล่าสุดเขาบอกกับคนสนิทว่าหลายคนเป็นห่วงว่าเขาซึมเศร้าอาจจะคิดสั้นฆ่าตัวตายเขาบอกว่าทุกๆคนรวมทั้งคนที่รักแตงโมว่าเขาไม่ทำแบบนั้นอย่างแน่นอนรวมไปถึงการไปออกรายการหนึ่งได้เงิน ห้าหมื่น บาทเขาก็ปฏิเสธส่วนเรื่องที่มีคนติดต่อเขาเข้าวงการบันเทิงเขาก็ปฏิเสธอีกเช่นกันแฮชแท็กนับถือหัวใจแกร่งกล้าของผู้ชายคนนี้จริงๆลองคิดดูดีๆถ้าช่วงนี้เขากอบโกยไปออกรายการทีวีเขาคงได้เงินเป็นแสนๆแน่แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำเพราะเขารักแตงโมด้วยใจจริงไม่ใช่มาแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ